สวัสดีค่ะ นี่กีวีนะคะ
ทราย
วันนี้ก็คือเป็นวันแรกที่กีวีกับทรายจะมาทำ vlog กัน ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนรู้แบบเกี่ยวกับถ้าอยู่ที่นิวยอร์กอย่างเงี้ยชีวิตเป็นยังไง เพราะว่ามีหลายคนมากไม่ว่าจะคุยกับเพื่อนหรือว่าแบบกับคนที่เหมือนเพิ่งรู้จักอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบมาถามว่าแบบเฮ้ยชีวิตที่นิวยอร์กอ่ะคือมันเป็นยังไง วันนี้เราก็จะมาแชร์ให้ฟัง
เพราะว่า เพราะว่าคนไทยอ่ะเห็น เวลาแบบพูดถึงนิวยอร์กแล้วบางทีมันแบบมีเขาเรียกว่าอะไรความคิดที่แบบ แสงสีเสียงนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอมาอยู่ <laughs> แล้วมันเป็นยังไง
จริงชีวิตที่มาอยู่กับชีวิตที่คนที่มาเที่ยวอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเลย
อืม แต่วันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไร
ใช่แต่วันนี้เนี่ยคือเป็นอีกวันหนึ่งที่เรา
ยังไม่เข้าเรื่องซีเรียส
ใช่คือวันนี้คืออยากจะมาบอกว่าคือเป็นแบบ Thanksgiving Day ซึ่งแบบ
อือหือ
เราไม่คิดว่าคนไทย
คนไทยไม่มี
เขาเรียกว่าอะไรนะ
วันขอบคุณพระเจ้า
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 นั่นเราไม่คิดว่าคนไทยเขาแบบไม่รู้ว่าคนไทยคุ้นเคยกับ Thanksgiving Day หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะแบบมาเล่าให้ฟังเพราะว่าจริงๆแล้ว Thanksgiving Day is like เป็นวันที่ สำคัญมากวันหนึ่งของ
ของฝรั่ง
แล้วของอเมริกาเนาะของอเมริกาของไม่ใช่ยุโรปเนาะแต่ว่าของอเมริกาเนี่ยคือเป็นวันสำคัญมากคือครอบครัวทุกคนเนี่ยจะต้องมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้
ของอเมริกาใช่เป็นของอเมริกา ของว่า เหมือนวันรวมญาตินิดนึง
เหมือนวันรวมญาติใช่
ถ้าแบบหมายถึงว่าถ้ากลับบ้านได้ก็แบบ
ทุกคนจะกลับบ้านหมดเลยใช่ไม่มีใครเหลืออยู่ในเมืองเลยอะไรเงี้ยทุกคนจะกลับบ้าน
กลับบ้านเออใช่ กลับบ้านไม่ได้กลับบ้านไม่ได้
ใช่แล้วก็จะอยู่ที่นี่ ที่นิวยอร์กก็มีแบบ ที่ Thanksgiving celebration ที่เหมือนแบบว่า ดังมากที่สุดที่หนึ่งของในอเมริกาเลยเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่า Macy's Parade
Thanksgiving Parade
Thanksgiving Parade yeah เหมือนเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไร parade
ขบวนพาเหรด
<laughs> นั่นแหละก็คือนั่นแหละเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไร tradition ของที่นี่ไปแล้วว่าทุกคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยจะมาดูอะไรเงี้ยแต่เราเองอ่ะไม่เคยไปดูเลยเพราะว่าคนมันเยอะมากแต่ว่าทรายเคยไปดู
อืม ใช่ปีแรกที่ทรายมาอยู่ที่นิวยอร์กอะเคยไปดูแล้วก็ต้องไปตั้งแคมป์ ตอนตี 5ต้องออกจากบ้านตี 5แล้วก็เอาเก้าอี้ไปแล้วก็ไปนั่งรอ4 ชั่วโมงเพราะว่าพาเหรดเริ่ม9 โมง แล้วก็เขาก็เดินผ่านหน้าไปเลยแล้วก็มีแบบคนเดินพาเหรดเป็นพันเลยแล้วก็แบบเดินมาทักทายเราอะไรเงี้ยก็สนุกดีคิดว่าแบบเป็นครั้งหนึ่งถ้ามาอยู่อเมริกาใช่ต้องมาจริงๆจำไม่ได้จริงๆปีที่แล้วอ่ะ
Once in a lifetime คนต้องลอง ใช
เดินพาเหร่ด
ใช่ทรายเดินพาเหรดด้วยเป็นอยู่ที่นางน
<laughs> ใส่รูป
เราจะใส่รูปกันตรงนี้เหมือนจริงๆแล้วสำหรับ Thanksgiving อ่ะเราว่าคนส่วนใหญ่รู้ว่า อะไรนะ อ๋อเขาต้องกิน ไก่งวงกันใช่อะไรเงี้ยแต่คือแบบมันมีเยอะมากอะไรเงี้ยทุกคนเขากินไก่งวงกันอะไรเงี้ยแต่คือ
อ่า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 
มันเป็นเหมือน Tradition นะที่ทุกคน
เออเป็นเหมือนประเพณีของที่นี่ว่าต้องแบบเป็นอาหารประจำThanksgiving ก็คือต้องมี เมนูที่เป็นไก่งวงใช่ป่ะ
ใช่เป็นจานหลัก วันนี้ที่จะพาไปก็คือ
เออ
ทรายอ่ะยังไม่เคยไปเลย Real Thanksgiving Dinner อะไรเงี้ย
ไปแต่พาเลทไปเดินพาเลทอะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่า
แต่ว่าไม่เคยไปแบบไปดินเนอร์จริงๆของกับฝรั่งกับแบบคนที่เขารู้ว่าจริงๆแล้วประเพณี
ใช่
tradition มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ก็เลยวันนี้เราก็เลยจะพาทรายไปดินเนอร์กันที่บ้านของ
อือฮึ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ สะพี่สะใภ้
พี่สะใภ้ใช่
<laughs> คิดนานมาก
ไปดูไปของพี่สะใภ้ใช่
พี่สะใภ้ของพี่วี
ไปเพราะว่าเหมือนสามีเขาเป็นเชฟอย่างนี้ก็เลยจะได้ไปให้ไปลองอาหารแบบของจริงที่อร่อย
ของจริงของแท้ แบบเด็ดเด็ดเออ
ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อลืมลืมลืมคือวันนี้เราอ่ะ คือเวลาไปบ้านคนอื่นใช่ปะแบบฝรั่งเขาก็เหมือนคนไทยแบบไปบ้านใครเงี้ยเราก็ต้องถือของมาด้วยอะไรเงี้ย คือเพื่อเราจะไม่ได้เรา มันจะได้ไม่ได้น่าเกลียดที่จะไป
เออไม่เหมือนเราไปกินเขาอย่างเดียว
ไปกินบ้านเขา เราสองคนก็เลยตัดสินใจว่าจะทำ ช็อกโกแลตเมอแรงเค้ก
พาย
พาย ช็อกโกแลตเมอแรงพายกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เลยเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้นี้
อืม
แต่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่า ทำยังไง คือง่ายมากจริงๆแล้ว แต่ว่า แล้วเดี๋ยวชิมแล้วจะมาบอกว่าอร่อยไหม ครั้งแรกครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่รู้อร่อยเปล่า
ครั้งแรกของเราเหมือนกัน ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ บ๊ายบาย How's the pie now? Baby.
หนาวมากหนาวมากหนาวมาก โอเค
Hello, do you want me to help you?
Hello. What do you want?
How are you? Oh,
เราดู หยิบอะไรมาให้
แทะเลย เรารู้นะว่าแกอยากกินตั้งแต่แรก <laughs> เร็ว
แม่มันคือยังไม่หมดเลย
Not getting a tree though.
Look what she gave me.
Kiwi gave you.
Yeah.
Eat that.
That's for your YouTube channel? Oh, just wait for this.
Ow.
And she's like, "Oh my God." And now whenever I come home, her and Archie are here, like in the dark.
เริ่มไม่ถูกเลยอ่ะ
กัดตรงด้านที่มีเนื้อก่อน อย่ากินตรงหนังก่อน ตรงเนื้อก่อน
I'm so full.
You see, you guys are like more.
ดีปะเอาเกรวี่มันราดหน่อยปะ
You guys have issues with her before?
ไม่ไหวแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
อิ่มแบบมากเพราะว่าไม่ได้กินเนื้อมาประมาณ2 อาทิตย์ แล้วก็เลยแบบพอมากินเนื้อแล้วเหมือนหายใจไม่ออก
Auntie Sai is going to teach you how to dance, Archie.
That's right. Wow.
He's just like marinating it.
Wow.
Oh, you're Dracula.